สวัสดีครับสวนฮักสกลสไตล์ครับเกษตรนอกตำราไม่แปลกไม่ปลูกไม่อร่อยฟันทิ้งนะครับคลิปนี้ประชาสัมพันธ์นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับเสาร์ ยี่สิบสอง อ่ากุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับฟรีอบรมนะครับฟรีอบรมมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีนะครับจำง่ายๆ ปีนี้วันที่เราจัดฟรีอบรมทุกวันเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของทุกเดือนนะครับ ทุกวันเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของทุกเดือนเดือนกุมภาพันธ์ก็เสาร์ที่ ยี่สิบสอง ก็คือเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับก็อีก หก วันนะครับฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดี หลายคนกำลังจะออกจากงาน early retire วางแผนจะมาทำเกษตรเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำมายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนอะไรอย่างไรนะครับสวนฮักสกลนะครับจัดให้นะครับฟรีอบรมทุกวันเสาร์นะครับสัปดาห์สุดท้ายของทุกเดือนไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามีน้ำให้กินฟรี เรามีอุปกรณ์การเขียนการอ่าเรียนนะครับทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติฟรีนะครับที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถตั้ง จี พี เอส สวนฮักสกลมาได้เลยนะครับหรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า นะครับรับทุกสายโทรกับทุก missed call แล้วเจอกันนะครับเสาร์ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์สองห้าหกแปด ฟรีอบรมนะครับรับ หกสิบ คนเท่านั้นนะครับต่อรุ่นนะครับสามารถตั้ง จี พี เอส สวนฮักสกลมาได้เลย อยู่บ้านนาตากลางตำบลบะฮีอำเภอพนานิคมสกลนครแล้วเจอกันครับ